Toyota Hilux Revo Smart Cab มาพร้อมกับสีขาวสวยๆแบบนี้เลย ไฟคู่หน้าเป็นหลอดไฟแบบฮาโลเจนนะคะ กระจังหน้าสีดำสวยๆแบบนี้เลย นี่ ด้านหน้าของเขาตัวนี้เขาจะเป็นเหมือนตัวหน้าดำนะคะนี่ ล้อนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ แม็กจะเป็นแม็กแต่งนะแบบห้าก้านนะคะ สีดำขอบเงิน ถ้าเกิดยางเก่าชำรุดก็คือเปลี่ยนให้นะคะ ด้านข้าง กระจกมองข้างเป็นสีโครเมียม ฐานสีดำแล้วก็มีไฟเลี้ยวในตัวนะคะ ด้านข้างก็จะมีตัว Hilux ของเขานะคะ โลโก้ตัวหนังสือเป็นสีโครเมียม ตัวมือเปิดก็เป็นสีโครเมียม คันนี้ยังไม่มีคิ้วมาให้นะคะ คิ้วกันสาดยังไม่ติดมาให้นะ อยากใส่อยากติดสามารถแจ้งเราได้เลย อ่ะเรามาดูในส่วนของกระบะ liner ของเขานะคะ คันนี้บอกเลยนะว่ากระบะ liner ของเขาสวยมากนะคะ คันนี้ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะ แต่ว่ามีรอยขีดข่วนนะคะ อ่าขอคนรับได้ <laughs> ด้านหลังนะคะ สวยๆแบบนี้เลย มีไฟเบรกดวงที่สาม ตัวมือเปิดท้ายกระบะเป็นสีโครเมียมนะคะ กันชนท้ายยังไม่ใส่ยังไม่ติดนะ อยากใส่แจ้งเราได้เลย กรอบไฟคันนี้นะคะ ทั้งกรอบไฟทั้งหน้าและหลังก็คือไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวเลย ไม่เหลืองด้วยนะคะ ใหม่ใส่กิ้งนะคะ บางคนมีให้แล้วทั้งสี่ล้อ มาดูภายในของเขาสักนิดนึงนะคะทุกคน นี่ภายในเบาะเป็นเบาะหุ้มผ้าสีดำแบบนี้เลยสวยมาก อ่า เป็นลายริ้วๆแบบนี้แล้วก็เดินด้ายสีขาวนะคะ คันนี้เขาก็เป็นรุ่น Smart Cab นะ หน้าจอของเขานะคะ เป็นหน้าจอธรรมดา โหมดปรับแอร์เป็นแบบ manual นะคะ คันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดาหรือว่าเกียร์กระปุกแบบห้า speed นะคะ ด้านข้างก็จะเป็นมือเบรกที่พักแขน พวงมาลัยของเขาตัวนี้เป็นแบบธรรมดานะคะ เป็นแบบธรรมดาแบบหุ้มหนัง เดี๋ยวเรามาดูไมล์กันนะคะทุกคน นี่คันนี้ไมล์ของเขาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น นะคะ กว่ากิโลนะ ไมล์ของเรานะคะ เป็นไมล์แท้ไม่ก่อนะสำหรับใครที่สนใจนะคะ คันนี้เอาไปเลยราคาสามสองแปด นะคะ รับรถไปไว้ขี่ไว้ใช้เลย สวยมาก เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะคะ คันนี้ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อเรามาได้เลย ไม่ว่าจะเป็นบ้านแดง บ้านเขียว บ้านฟ้านะคะ ทุกช่องทางของโซเชียลของเรา มีครบนะคะ หรือว่าจะคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลย ฝากไว้ด้วยนะคะ คิดจะออกรถคิดถึงเต็นท์รถประเสริฐผลสกลนครนะคะ ทุกคน ไปแล้ว